นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โรงสูบน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าบ้านทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมดำเนินการเร่งสูบน้ำจากแม่น้ำน่าน เข้าเติมสู่บึงบรเพ็ดเพื่อทำการรักษาระบบนิเวศ หลังจากพบสถานการณ์น้ำในบึงแห้งเข้าขั้นวิกฤต เหลือน้ำเพียง 2% จากน้ำทั้งหมด โดยนายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ภัยแล้งที่ยาวนาน และจากปรากฏการณ์เอลนีโญส่งผลให้ในขณะนี้น้ำในบึงบรเพ็ดแห้งขอดเกินจุดวิกฤต จึงมีความจำเป็นต้องสูบน้ำเข้าเติมบึง เพื่อรักษาระบบนิเวศ เพื่อรักษาพืชและพันธุ์สัตว์น้ำอย่างเร่งด่วน โดยในเบื้องต้นขณะนี้ได้สั่งการให้เดินเครื่องสูบน้ำ2เครื่อง จากทั้งหมด4เครื่องจากแม่น้ำน่าน เข้าสู่บึงบรเพ็ดไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งในแต่ละวันจะสามารถเติมน้ำในบึงบรเพ็ดได้ประมาณ 500,000 ลูกบาศก์เมตร พร้อมทั้งได้ขอความร่วมมือไปยังประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่งคลองส่งน้ำระยะทาง 3 กิโลเมตร ห้ามใช้น้ำที่สูบในครั้งนี้เพื่อให้น้ำเข้าบึงบรเพ็ดให้ได้มากที่สุด ด้านนายสมชายปรังสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับกฤช นายสมชายอิ่มโพ ประธานผู้ใช้น้ำรอบบึงบรเพ็ดเผยว่าในนามประธานผู้ใช้น้ำรอบบึงบรเพ็ดและกลุ่มของพี่น้องทั้ง 5 กลุ่ม ได้ประชุมและมีมติขอความร่วมมือในการห้ามสูบน้ำใช้ในการเกษตรในช่วงระยะเวลา 60 วันต่อจากนี้ เพื่อให้น้ำที่สูบเข้าบึงในครั้งนี้เข้าไปรักษาระบบนิเวศของบึงได้อย่างเต็มที่
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งในบึงและรอบๆบึงด้วย นะครับ ว่าบึงบรเพ็ดเนี่ย เป็นแหล่งน้ำสำคัญไม่ใช่แค่ของคนนครสวรรค์นะเป็นแหล่งน้ำสำคัญของคนทั้งประเทศนะครับ บริหารจัดการน้ำถ้าวันนี้ถ้าเราร่วมมือกัน คนในรอบบึงบรเพ็ดอยู่ได้ คนที่อยู่จากบึงบรเพ็ดลงไปด้านล่างนครสวรรค์ก็อยู่ได้ แล้วถ้าเกิดสุดท้ายแล้วทุกคนอยู่ได้มันจะทำอะไรครับ ปีนี้อาจจะเป็นการอยู่รอด แต่ปีถัดๆไปถ้าเราร่วมมือกันมันจะเป็นการพัฒนาต่อยอดไปสู่ความยั่งยืน แล้วเมื่อมันยั่งยืนมันจะนำมาสู่อะไรครับเป็นการพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะคนรอบๆบึงบรเพ็ดให้มีรายได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และทำให้สู่เมืองที่อะไรฮะนครสวรรค์เป็นเมืองตามชื่อเป็นเมืองนครสวรรค์จริงๆครับ
นี้ก็ เรามาร่วมกันนะครับนะแล้วก็ มาปรึกษาหารือกันนะครับ แล้วก็ได้ชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับ เกษตรกรรอบๆบึงบอระเพ็ด ทั้ง7ตำบลนะครับ2 เดือนนี้60 วันนี้นะครับ เราจะไม่มีการทำการเกษตรนะครับนะในพื้นที่รอบๆบึงบอระเพ็ด ใหม่ขึ้นนะครับนะพร้อมที่จะรักษานิเวศบึงบอระเพ็ดนะครับนะ ในการประชุมหารือหัวหน้ากลุ่มผู้ใช้น้ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรอบๆบึงบอระเพ็ดและพี่น้องประชาชนผู้ใหญ่บ้านวันนี้มามากมายนะครับ แต่ไม่เห็นภาพตรงนี้ เพราะว่ามีภารกิจ ในอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับนะที่มารองรับในการประชุมของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็เห็นชอบนะครับในรูปภาพถ่ายต่างๆนะครับหรือในส่วนของสื่อต่างๆคงออกให้กับพี่น้อง ชาวประเทศไทยนะครับ ว่านครสวรรค์ร่วมแรงร่วมใจรักสามัคคีนะครับ จะขับเคลื่อนรักษานิเวศบึงบอระเพ็ดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านรองผู้ว่านะครับ และหน่วยงานข้าราชการทั้งหลาย กับผมประธานบึงบรเพชรองค์การเพื่อใช้น้ำนะครับ ในบึงบรเพชร ผมขอรับผิดชอบนะครับ ในเขตพนมเศษทั้งหมด และพี่น้อง ที่ใช้น้ำ กลุ่มของเรา5กลุ่มเนี่ยนะครับ เราจะเป็นเรี่ยวเป็นแรงแทนข้าราชการทั้งหลาย จะเป็นเรี่ยวเป็นแรงแทนผู้ว่าดูแล ผู้ที่จะทำนารุ่นใหม่เนี่ยไม่ให้ทำขึ้นมานะครับ ไม่ให้ใช้น้ำ แต่เรารับรองได้เลยนะครับ พี่น้องทุกคนที่อยู่ในรอบบึงบรเพชรนะครับ ให้ความร่วมมือร่วมใจ กันนะครับ ในสูบน้ำครั้งนี้เพื่อเห็นกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับ อย่าไปเห็นกับประโยชน์ส่วนตัวเลย เพราะในบึงเราตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว